สวัสดีผมหมู Only Thailand สวัสดีที่เขื่อนลำตะคองนะครับวันนี้ก็อีกหนึ่งวันนะเรามาดูวิธีของคนหาปลาเหมือนเดิมแล้วครับผม ส่วนนั้นไนท์ก็หาปลานะก็คือมาแต่เช้าแล้วล่ะก็ดูปลาข่ายเล็กนะ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะข่ายเล็กนะแต่ต้องบอกว่าเช้านี้ได้ปลาตัวใหญ่แล้วนะเพื่อนๆของไนท์นะ ก็ไปติดตามชมกันในคลิปได้นะครับ ครับ นี่ก็คุณเอ็กซ์ก็จะเอาปลาขึ้นเลยนะสองตัวนี้ก็ประมาณ30 โลได้ไหมถึงได้นะอ๋อ30 โลเนี่ยเอาปลาไว้ก่อนนะก็จะเรือไปจอดอีกที่หนึ่งว่ะ อ๋อจอดอีกฝั่งหนึ่งนะ อ๋อโอเคไว้นี่ก็ได้ปลาไว้นี่ก็ได้ไม่ตกหรอกโอเคเดี๋ยวคุณเอสจะเอาเรือไปจอดนะเพื่อนๆดูกันยาวๆนะฮะ วิธีของคนหาปลานะที่เขื่อนลำตะคองนะ ช่วงนี้น้ำก็เยอะเลยล่ะเพื่อนๆ ดูกันยาวๆนะดูดิเป็นทิวเลย ครับเพื่อนๆวันนี้เราจะไปดูปลาใหญ่กันนะว่าจะได้ปลาใหญ่หรือเปล่า วันนี้คุณนายจะพาไปดูอะไร
ไปดูปลาบึกใหญ่ครับ
อ๋อไปดูปลาบึกใหญ่
ไปดูปลาบึกใหญ่ลำตะคองครับ
อ๋อไปดูปลาบึกใหญ่ที่ลำตะคองนะ ว่าจะได้หรือเปล่านะรอลุ้นกัน ดูกันยาวๆครับเพื่อนๆ วันนี้คาดว่าจะได้ปลาเปล่าเนี่ย
พอได้อยู่ครับ
อ๋อพอได้อยู่นะเดี๋ยวไปกันได้นะนี่คือเจ้าของเรือนะหนุ่มหล่อนะ ดูกันยาวๆนะเพื่อนๆ ถนนสายมอเตอร์เวย์ครับเพื่อนๆ เสียงเรืออาจจะดังนะเสียงมันอาจจะเข้าดังไปหน่อยนะเพื่อนๆก็ รอฟังดูเรื่อยๆนะ วันนี้นั่งเรือลำใหญ่นะของไนท์นะ อันนี้คือปลาติดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ
อันนี้คือล็อกปลาแล้วใช่ไหม
อันนี้ล็อกไปแล้วครับ
อ๋ออันนี้ล็อกปลาไว้นะเพื่อนๆ อันนี้ประมาณกี่กิโลเนี่ย
เฉียด70ครับ
อ๋อ70นะเดี๋ยวไปดูกันอีกตัวหนึ่งนะ
เดี๋ยวไปดูอีกตัวครับ
ครับผม ครับก็ล็อกปลาอยู่นะต้องช่วยกันนะถ้าคนเดียวจะไม่ไหวนะดูแล้วเนี่ย
จะคุยกับคนไม่หมาน
<laughs> โอ้ วิถีของคนหาปลาจริงนะที่เขื่อนลำตะคองอย่างนี้นะสดๆเลยนะสดๆเลยนะ เฮียลินนะดูมาได้เปล่า ยังไม่ได้อยู่นะยังไม่ได้ดูนะ อันนี้กำลังล็อกหางใช่ไหมพ่อ เอาล็อกหางนะเพื่อนๆดูกันนะ นี่กำลังปลดปลาเห็นนะผมขยับไปใกล้กว่านี้ไม่ได้นะเพราะเรือมันจะโค้งนะเพื่อนๆดูกันนี้เห็นนะเพื่อนๆ
ครับผม บิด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 เลยนะ
ใช้ความสามารถนะ ประสบการณ์ล้วนๆด้วยนะ
ไปล็อกตะกล้องมาถ่ายจังน้อยให้อยู่แต่บนฝั่งหลาย
วันนี้สมใจสมใจนะสมใจ
สนใจ
ประมาณ 100 โล
<laughs> เอารู้ กี่กิโลเนี่ย
ประมา
จะได้ล่ามไม่ได้เลย
ประมาณนะ
ณเดี๋ยวดูก่อนนะ
ไม่ปวดแล้ว
ประมาณเป็นยังไงล่ะ
จะมัดได้
อ๋อดูนะดูนะวิธีคนหาปลานะเพื่อนๆสดๆเห็นๆเลยนะ
เรียบร้อยแล้วเนี่ย เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วเนี่ย หมดออกหมดแล้ว ไหนดู60ขึ้น60ขึ้น
ไอ้นี่กี่กิโลเนี่ย
ขึ้น60ขึ้น
60ขึ้นนะ
60ขึ้น 60ขึ้น
รู้เหลือว่า60ขึ้นนะ
60 up ขึ้น
โหต้องบอกว่าวันนี้พอได้แล้วนะ
ได้แล้วได้แล้วโอ้สองตัวแล้วสองตัวแล้วเห็น
60 กิโลนะ แล้วรู้เหลือวันนี้จะได้ไหมเนี่ย
ยังไม่ได้ดูเลยคุณจมสามลูก
ยังไม่ได้ <laughs> ไหนใส่หัว
ลงเลย
<laughs> นี่ฮะ
ไม่ได้ดูเลยจะวิ่งผ่านมัน
ได้เห็นสดๆเลยนะ
เอาล็อก
ก็ต้องช่วยกันนะชาวเรือก็ต้องช่วยกันนะครับ
โอ้โห
ไปถึง
ดูมันตีเกลียวข่ายเลยดูนี่เนี่ย
ไอ้นี่ปลาตีใช่ไหมเนี่ย
ครับตีปลาเกลียวเลยนี่เห็นไหมเนี่ย หมานด้วยหมานด้วย
นะต้องล็อกก่อนนะเพื่อนๆ
ล็อกอันนี้ไปใช่ไหม
เอาละ
ยาวๆเลยนะผมให้เพื่อนๆดูยาวๆนะคือต้องล็อกปลานะ ไอ้นี่ก็คือต้องเอากระลอนผูกกับ
ใช่
หัวกับหางด้วยใช่ไหม
การ ผิดพลาด
การผิดพลาดนะ ดูฮะ นี่เลยฮะใจกลางน้ำนะฮะที่เขื่อนลำตะคองนะตรงนู้นก็เป็นเขายะเที่ยงกับถนนมอเตอร์เวย์นะ ส่วนด้านหลังฝั่งนี้ก็คือเขาน้อยนะ
พามาตอนเช้ายังหมอกเต็มเลย
ดูเลยฮะ
สวยสวยแล้วนี่บรรยากาศก็สวยแล้วเนี่ย
ครับวันนี้ฝน
ยิ่งกว่าเชียงใหม่อีก
วันนี้ฝนไม่ตกนะ
โอ้โหมันติด พื้นเลยดีกว่าเนี่ย
ของไรติดเชือกข้าวอ่ะ
จะเข้าเลย
โอ้โห
ติดบนเลย
ติดบนเลย
เดี๋ยวมาอยู่ด้วยนะ
ดูกันเรื่อยๆนะ ครับผม
เดี๋ยวมาอยู่ด้วยเรา
เดี๋ยวจะไล่ให้เน็กเอามาลงอีกอยู่
<laughs>
อย่า
อย่ายุ่งจองแล้ววิ่งเชือกวิ่งไปแล้วพ่อมอย่านะ
ยิ่งยัง
ตัดเลย
อ๋อนี่พอ
จะวิ่งอยู่เนี่ย
ล็อกปลานะคือการล็อกปลานะเพื่อจะเอาปลาเข้าฝั่งนะต้องบอกเพื่อนๆเลยนะถ้าปลาไซส์ใหญ่นี่คือต้องล็อกปลาใช่ไหมนาย
อย่านะ นายอย่านะ
ใช่ครับ ต้องล็อกเลย
เกียงเท้า
ขยับไปใช่ไหม ไปแล้วนะ
ไปดูหลานก่อนตอนนี้
เอา นั่งตรงไหนนั่งที่เดิมใช่ไหม
นั่งก่อนก็ได้
โอเค โอเคค่อยไปนะเดี๋ยวนายจะพาไปดูปลานะ
ฮะ
ดูกันยาวๆนะพ่อก็ล็อกปลานะนี่คือการล็อกปลานะ
แก้เลย
วิธีการล็อกปลาเพื่อจะเอาปลาไปขึ้นฝั่งนะจะไม่เอาปลาตัวใหญ่ขึ้นเรือนะเพราะว่า ปลามันยังสดอยู่นะเพราะว่าถ้ามันดิ้นแล้วมันจะตกเรือหรือเรือมันทำให้เรือคว่ำได้นะเพื่อนๆ นี่เลยครับวิธีของคนหาปลานะที่เขื่อนลำตะคองแห่งนี้นะครับ สุดยอดเลยว่า เดี๋ยวมาเจอกันบนฝั่งนะ โอ้แน่นอนเลยวันนี้พ่อจัดให้นะ นี่เลยแต่ไม่ได้ไหนนะ คนขับ เรือนะ ไปนะเดี๋ยวไปดูปลาของนายนะ ว่าจะได้กี่กิโลนะรอลุ้นกัน ครับเพื่อนๆเราจะไปเอาปลาอีกตัวหนึ่งนะของไนท์นะอันนี้ปลาเขาติดข่ายของไนท์นะฮะมีการล็อกไว้แล้วครับผม ตอนนี้มีการล็อกแล้วก็จากการเอาปลานะผูกติดกับเรือนะ แล้วก็ลากไปไหนนี่จะผูกกับเรือหรือว่าลากไป อ๋อไหนบอกว่าผูกกับเรือนะเพราะปลาตัวมันใหญ่นะ รอลุ้นฮะ ส่วนตรงนู้นนะก็เป็นเขื่อนลำเป็นแนวกั้นของลำตะคองนะฝั่งโน้นนะเพื่อนๆ ดูนะน้องนะครับปลานะปลาติดแล้วนะ ตัวนี้ประมาณกี่กิโลนะ60โอ้ไม่60ก็70นะไหนบอกนะ มาดูนะ ดูยาวๆเลย ผมต้องนั่งตรงนี้ได้เหมือนเดิมนะ อันนี้ต้องใครมาช่วยไหมในลูกคนเดียวได้ อ๋อคนเดียวได้นะเอารอลุ้นนะรอลุ้น อ๋อไอ้นี่ข่ายของไหนนะที่ยาวไปเนี่ยนะ คิวเลยนะโอ้โห ดูนี่ฮะจากแนวนั้นมาถึงนี่นะ ไปถึงนู้นเลยนะโอ้มาแล้วนะปลา ครับเพื่อนๆอันนี้ก็มาดูปลานะ
อนุญาตนะครับพี่
โอเคโอเคอันนี้ตามเลยตามสบายเลยนะไปแล้วนะ ต้องบอกว่าไหนจะไปเอาปลาแล้วนะ มาดูวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูวิถี ของคนหาปลานะ อยู่บนฝั่งมานานแล้วนะวันนี้อยู่ในน้ำบ้างไง
มาเล่นน้ำบ้าง
พาไปเล่นน้ำนะฮะ ได้เหรอ เอาไปดูนะไปดูวิถีของคนเอาปลานะ เรือมันจะโค้งหน่อยนะเพื่อนๆ
ไม่อยากปล่อยอ่ะเดี๋ยว
ดูนะ
คนบางคนน้อยใจอ่ะ
ไหนหมดแล้วเนี่ย
ไหนก็จะปลาขึ้นนะ
หมดแล้ว
โอ้ไซส์เดียวกันไซส์เดียวกัน70ครับ
โอ้โห สายใหญ่นะเพื่อนๆนี่การผูกปลานะ ครับไอ้นี้ข่ายกี่เซนนะที่ได้ปลาตัวเนี้ย
44ครับ
ครับข่าย44เซนนะฮะได้ปลาบึกไซส์นี้นะก็คือไซส์ก็ประมาณไม่60ก็70โลนะตัวนี้เพื่อนๆเดี๋ยวเราไปชั่งกันบน ข้างบนสันเขื่อนนะ ดูเลยนะ นี่เลยครับไหนนำเสนอนะ ดูกันยาวๆนะครับวันนี้นักล่าปลาบึกนะที่เขื่อนลำตะคองนะ ดูนะฮะปลาเขาก็ดิ้นนะ ก็นี่ฮะวิธีคนหาปลานะเขาก็จะลากปลาเข้าฝั่งนะ โอ้มันก็จะโค้งประมาณนี้ไหม
ได้ครับ
ครับนี่ก็จะเข้าฝั่งนะ โอ้ดูดิฮะ นี่ที่เขื่อนลำตะคองนะ ส่วนนี้ก็คือไนท์นะโอ้โหต้องบอกเป็นภาพที่สวยงามมากนะวันนี้ นี่ปลาก็น่าจะมาไม่60ก็70กิโลนะเพื่อนๆเดี๋ยวรอไปชั่งกันดูนะว่าจะหนักที่อยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าอย่างนี้ก็มีพ่อค้ามารับแล้วใช่ป่ะนาย
ได้ครับ
อ๋อก็ไหนบอกว่ามีพ่อค้ามารับไปแล้วนะ เขาได้ปลาใหญ่นะส่วนมากพ่อค้านี่ก็รับไปแล้วต้องบอกว่าถ้าเป็นไซส์เลย60กิโลไปนะเพื่อนๆจะอยู่ที่กิโลละ70บาทนะ วันนี้ก็ 5,000 หน่อยเนาะ <laughs> ดูเอาเลยนะ ลากก็ฟังแล้วเพื่อนๆ วันนี้เรามานั่งในเรือเลยนะ โอ้โหตอนเฮียเลี้ยงกับ ลุงพรก็เข้ามาแล้วได้ปลาเปล่าก็คงจะได้เนาะ ได้กันทุกคนล่ะ ได้ไหมเฮีย3โอ้โหพ่อล่ะ ตัวเดียวโอ้โหต้องบอกได้กันทั่วหน้าเลยไอ้ผมตรงไหน นั่งตรงไหน
นั่งนี่นะ
บอกกันนะ ไปนะฮะ ก็จะเอาปลาเข้าฝั่งนะโอ้ตอนพ่อก็ได้ปลานะก็คือต้องบอกว่าวันนี้ได้ ทุกลำเลยดีกว่านะ วันนี้ได้ทุกลำเลยนะของพ่อก็ได้อยู่นะ ต้องมีการ <laughs> เข้าแล้ว
นี่อันนี้ปลาเน่า
นี่ของเฮียลิงอ่ะโอ้ยเฮียลิงเนี่ยไม่ธรรมดานะได้ทุกวันเลยนะเฮีย3ตัวนะเดี๋ยวไซส์เล็กนะ ของพ่อประมาณกี่กิโลเนี่ยพ่อ กี่กิโล15กิโลนะโอ้โห
ไม่จม
เนี่ยก็นี่ยังไม่ดูเลย
ปลาติดอยู่เชือกเข้าปลาติดลอย
ก็นี่ยังไม่ดูเลยมองใหม่อ่ะ
ครับนี่พ่อก็มาเช้าที่เอาปลามาผูกไว้นะก็จะเอามา รวมกันกับตัวใหญ่นะไซส์ใหญ่นะ พ่อไอ้นั่นกี่ตัวนะพ่อ3ตัวนะ
ครับ
ก็ไซส์ไม่ใหญ่นะแต่ก็ได้อยู่นะเพื่อนๆ
นี่เลยจะเจ็บคะแนน
นี่ก็คือวิธีของคนหาปลาทุกๆเช้านะเขาก็จะเอาปลาขึ้นฝั่งประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆใครสนใจอยากจะมาชมปลาในเขื่อนอย่างนี้ทักมาได้นะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีของคนหาปลาที่เอาปลาขึ้นจากเขื่อนนะหรือนั่งเรือได้นะเพื่อนๆทักมาได้นะทักมาได้นะครับผม พ่อก็จะไปดูไข่เล็กนะก็เอาปลามารวมกันไว้4ตัวนะต้องบอกว่าวันนี้พ่อได้4ตัวนะส่วนเฮียลิงได้3ตัวนะส่วนลุงไม่ได้นะส่วนลุงพ่อนี่ได้1ตัวนะ ส่วนนี้ก็คือไนท์นะได้1ตัวนะไซส์ใหญ่นะแต่ไนท์ไปดูไข่เล็กอยู่นะเพื่อนๆ ไปนะแล้วพ่อจะไปดูไข่เล็กต่อนะ บางคนก็จะเก็บเรือแล้วครับผมนี่ก็2 โมงแล้วจะ2 โมงแล้วเพื่อนๆ ครับก็มีการชั่งปลานะ
30ตาช่างไม่ได้เอาออก
ยังไม่ได้เอาล็อกออกนะ
ล็อกตัวนี้เท้า ตัวใหม่
ไอ้นี่ของพ่อหรือของใครไอ้นี่ของพ่อนะ ของพ่อลนนะ
เอส
26 50กว่า
เดี๋ยวตัวนี้ยังไม่กระเดี่ยง
หัวพี่หัวหนัก
รอลุ้นนะรอลุ้นนะ ปึ๊กยัง ตาช่างยังไม่หลุด
อะไรอ่ะ
โอ้ยตัว
ตัวนี้
โอเค
โอเค
ปึ๊กเข้าไปอ่ะ
ครับ30ครับ
32 ครึ่ง
32 กับ28
กับ ยี่อะไร28 ครึ่ง
ครึ่ง
เป็นเท่าไร บวกลบคูณหาร
60
อัพพอดี
60 พอดี
อัพพอดี
60พอดีนะ
ครับพอดี
ดูครับตัวนี้
แต่ไปช่างของเขามันจะหาย2 โลอ่ะ
ไม่ถึงอีก
ช่างของเขามันจะหาย2 โลนะ
ประมาณ 60 กิโลนะเพื่อนๆ
ไม่ถึง 60
มันไม่ถึง2 มันจะหายอ่ะ
ไม่ถึง
ช่างของปลาของไนท์นะว่าปลาของไนท์
ไหน ตัวนี้น่าอ้วนกว่าเนาะ
จะหนักกิโลนะ
อ้วนไหม
ตัวของพ่อนั้นนะคือหนัก60กิโลนะ
น่าจะ60อัพขึ้น
รอดูนะว่าตัวของไนท์จะหนักกี่กิโลนะ รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น ว่าของพ่อกับของไนท์ใครจะหนักกว่ากัน
อันนี้น่าจะ
หนักกว่าไหม
หนักกว่า น่าจะอยู่ประมาณ65เอา
น้อยกว่า
29น้อยกว่า29 กับ
เนี่ยเห็นไหมอ่ะ
28เนี่ยใช่ไหม
29 กับ28
29กับ28นะเป็นเท่าไหร่
50 50 56
อืม
ไม่ดูเห็นไหมเนาะ
56กิโล
ดู
ดูสายตามัน
ไอ้นี่มันกลมไอ้นี่มันยาว
แต่ อันนี้มันยาว
อ๋อ
แล้วดูสายตาไอ้นี่
ของพ่อหนักกว่านะ
ไอ้นี่น่าหนักกว่าเนาะ
น่าจะหนักกว่า
ของพ่อนี้ประมาณ60กิโลเป๊ะๆนะ ของไนท์เท่าไหร่นะ 56กิโลนะ
56 เอาลง
เนาะ
นี่นะ
เนาะเห็นไหมมันหลอกตาเนาะ
หลอกตาเว้ย
ตัวนี้นะหนัก
เว้ยมันไม่ได้
หรือความแน่นของเนื้อมันต่าง
56กิโลนะ ของไนท์นะ
ใช่
ส่วนของพ่อนี้ก็คือ 60 กิโลครับเพื่อนๆ
มอ งดูเหมือน
เนาะ
โอ้ยนี่มันยาว
อันนี้มันยาว
ไอ้นี่ช่วงนี้มันยาว
ดูนะวิธีของคนหาปลานะ
ช่วงตูดช่วงหางมันยาวกว่า
อันนี้ติดมองเท่าไหร่
ไอ้นี่ไนท์
48ตีว่า48ไปเลย
ไอ้นี่ปลาติดมองเท่าไหร่
ไม่
อ๋อคือถ้าเป็นปลาใหญ่ไซส์นี้ก็คือมอง44เซนใช่ป่ะ
อันของเราเท่าไหร่40เท่าไหร่
อ๋อใหญ่กว่านี้ได้นะครับต้องบอกว่าปลาระดับนี้ต้องใช้ข่ายใหญ่นะ ใช่ไหมโอ้ ของไนท์มาโอ้นี่คือปลาของไนท์นะ ใช่ไหมเฮียระดับนี้ต้องกี่เซนนะ
48ครับ48 เซน
48 เซนนะ
เอาละครับตอนนี้
ก็
ขายเนี่ย ตรงเข้ามาขึ้นแล้วครับ
อันนี้คือวิธีล็อกปลาเนาะได้ไหมนาย ล็อกปลาเอาปลาขึ้นนะเพื่อนๆ
ไอ้นั่นไหนก่อน ครับ
บึกน้อยเขาเอาไหมด้านไหนถามบึกน้อยเขาเอาไหม
ดูฮะก็คือเอาปลาไปขายนะเพื่อนๆ
ไม่รู้ว่าแกจะเอาหรือเปล่าแกรับปากอยู่หรือเปล่าไม่รู้ว่าแกยังไม่ได้ขาย
ดูกันยาวๆนะโอ้ก็เอาปลา
เอาตัวปลาไป ว่าปลาเจ้าไหนเป็นว่าเจ้า มันแบบนี้กัน
ขึ้นแล้ว วู้ของเอสไซส์ใหญ่เลยนะ นี่ ของเขาหมานเนี่ยของเราจะหมานไหมวันนี้
โอ้ยไม่ได้จักบาท
<laughs> เอาล้อลุ้นนะโอ้ยของคุณเอสสุดๆเลยนะ นี่เลย ของ เอสไอเนี้ยไปส่งเขาเรียกว่าอะไรไอนี้ประมาณอันนี้กี่โลนะ
ประมาณ60ครับ
60 กิโลนี่กิโลละ
ประมาณ70ครับ
อ๋อ70ก็คูณไปเนาะเพื่อนๆแน่นอนเลย
ราคาส่งครับถ้าราคาขายหน้าแผงก็อยู่ประมาณ100 150ครับ
วันนี้ของวันนี้ได้ตัวเดียวใช่ไหม
ครับตัวเดียวครับ
อ๋อโอเคโอเคเอาไปส่งนะคือต้องรีบไปส่งนะเพื่อนๆ นี่นะก็ดูวิธีของคนหาปลานะ เขาก็ได้ปลาไปเรื่อยนะเพื่อนๆ ดูกันยาวๆ โอ้นี่ก็ ไซส์ใหญ่นะแต่ว่าตัวนี้ใหญ่ไปแล้วนะ นี่ก็ของพ่อนี่คือตัวเล็กนะไอ้นี่ก็ถือว่าไม่เล็กนะก็ถือว่าใหญ่นะกี่กิโลเนี่ยพ่อในรถเนี่ย
ไปเอา
เนี่ยตัวเนี้ย
ประมาณ15ขึ้น
อ๋อ15 กิโลขึ้นนะ
ไม่ไอตัวเนี้ยตัวใหญ่อ๋อไอตัวเล็ก
ตัว อ๋อตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กครับ
อันนี้ 15หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด15น่าจะ15
10 กว่ากิโลนะ ใช่ไหม
เข้าใจว่าตัวใหญ่
อ๋อไปแล้วนะเฮียลิงเอารถเอาปลาไปส่งแล้วนะโอ้ส่วนนี้ก็คือของไนท์นะ โอ้แน่นอนเลย โอ้ เดี๋ยวไปทำคลิปโปรไฟล์ก่อนนะ อะไรอย่าง หนึ่ง สอง อ่ะ1 2 3อีกภาพนะ
ก็ส่งมาสิ ถ่ายรูปมาแล้วก็ส่งไลน์
โอเคเดี๋ยว ตั้งแต่เปิดเขื่อนมาเนี่ย ได้ปลาบึกมากี่ตัวละของไนท์อ่ะ9 ตัวอันนี้ถือว่าหนักสุดไหม
หนักสุด50เอ้ย98เอ้ย 95
ก็ 95ใช่ไหมที่ไว้ได้หนักสุดใช่ไหม โหนี่ของไนท์นะ แน่นอนเลยอันนี้คือข่าย45ป่ะ ไอ้นี้ข่ายกี่เซนนะ อ๋อไอ้นี่ข่าย44นะเฮียกลับแล้วนะสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันนะสวัสดีเฮียไปแล้วนะเอาปลาไปขายนะ โอ้ไปเลยเฮียไป อู้นี่ก็ได้6 ตัวนะ โอ้นี่นะก็ดูวิธีนะเขาหาปลาเสร็จแล้วนะของช่วงเช้าของวันนี้นะ ดูกันยาวๆนะ โอ้สุดๆนะ ก็เตรียมตัวกลับไปพักผ่อนกันแล้วล่ะตอนนี้ ครับส่วนพ่อก็จะเอาปลาเอากลับไป ส่งให้พ่อค้าแม่ค้านะต้องล็อกปลาไหมเนี่ย ดูนะอันนี้คือวิธีล็อกปลานะ
ไม่เปิดอย่างนั้นเหรอ
เอากิโลกันดิ
เอากิโล
ล็อกปลาก็คือร้อยเชือกเข้าไปในปากหรือเหงือกนะ แล้วก็ลากเลยโอ้ไม่ล็อกดิ <laughs> ผมคิดว่าล็อกต้องล็อกไหมไหนหรือไม่ต้อง ไม่ต้องนะยกขึ้นเลยนะ ลากขึ้นเลยนะนี่ก็คือวิธีของคนหาปลานะโอ้นี่ฮะง่ายๆนะไม่ต้องอุ้มนะ ลากง่ายๆอย่างเงี้ยเนาะ อ๋อลากนะฮะนี่วิธีลากนะ โอ้เต็มรถพอดีเลยนะ ล็อกนะ นี่ฮะทุกคนก็จะช่วยกันประมาณนี้นะเพื่อนๆ พ่อครับวันนี้พ่อได้กี่ตัว
ครับตัวครับ
สองตัวนี้เนาะ
ครับผมครับผม
อ๋อสองตัวนะ
ตัวนึงเลยมัน
สองตัวอันนี้ไปส่งใครอ่ะ
ยังไม่รู้เลย
เอ้า
ลูกสาวว่าจะปาดขาย
อ๋อฝากขาย
ถ้าป่าก็เจอกันที่ตลาดของไผ่
อ๋อเจอตลาดของไผ่นะ
แล้วก็ตลาดนัดตอนเย็นค่ะ
อ๋อไปปาดเป็นชิ้นเนาะ
ค่ะ
กิโลละ100ไปแล้วนะเอาตาช่างกบมิดเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวแต่ของเจ้านายนะเข้ามา เราดูกันยาวๆนะครับเพื่อนๆ
รอลุง
รอลงมาเอาปลานะส่วนตอนนี้ก็ไม่มีมันก็มีอีกลำหนึ่งนะที่เขาไปดูขายนะแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ
พ่อตะแกห้ามหมู
ไอ้นี้กี่กิโลนะนายผมลืมละ76กิโลคือตัวเลขกลมๆนี่คือ70 บาทใช่ไหม โลละ โลละ70 บาทนะก็คูณไปนะเพื่อนๆเท่าไรก็ว่ากันไปนะนี่ก็ได้รายได้ของวันนี้นะ ต้องบอกว่าถ้าแห่งนี้นะได้ปลาใหญ่ขึ้นทุกวันเลยนะ นู่นนะดูกันยาวๆ ครับผมก็อันนี้เขาก็รอพ่อค้าแม่ค้ามาเอาปลาไปนะต้องบอกว่าไซส์นี้คือ76กิโลนะเพื่อนๆ76ก็คูณไว้70เหมือนเดิมนะ ว่าวันนี้ของไนท์เขาจะได้เงินกี่บาทก็คูณเอานะเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรนะฮะก็มาดูวิถีของคนหาปลานะที่เขื่อนลำตะคองแห่งนี้นะ ก็ดูกันยาวๆนะครับก็ฝากติดตามช่อง Only Thailand ด้วยนะครับผมไว้เจอกันสวัสดีครับ ไปเลย